สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูยะเช่นเคยในวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้เด็กๆทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกสบายดีไหมคะ สบายดีกันทุกคนนะคะคุณครูยะก็สบายดีเช่นกันค่ะแล้ววันนี้เด็กๆรับประทานอาหารกันหรือยังคะลูก รับประทานอาหารแล้วนะคะพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูยะหรือเปล่าคะ พร้อมนะคะมีใครไหมคะที่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยมีไหมคะลูก ไม่ได้นะคะเด็กๆจะต้องรับประทานอาหารให้ครบทุกมื้อนะคะและที่สำคัญนะคะอาหารมื้อที่สำคัญที่สุดเลยนั่นก็คือมื้อเช้านะคะก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะเราจะต้องรับประทานอาหาร เช้าให้อิ่มท้องนะคะไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่มีสมาธิไม่มีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเรียนหรือทำงานนะคะคุณครูยะฝากไว้ด้วยนะคะไหนวันนี้ใครพร้อมที่จะเรียนรู้ไปพร้อมกับคุณครูยะแล้ว ร้องเพลงไดโนเสาร์ไปพร้อมๆกับคุณครูได้ไหมคะลูก ได้นะคะทำท่าประกอบเพลงใครร้องได้ก็ร้องไปพร้อมกับคุณครูยะเลยนะคะไดโนเสาร์พร้อม พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่ กินผักผลไม้นานา ไดโนเสาร์แข็งแรงหนักหนา รับประทานอาหารห้าหมู่ เด็กๆอยากร่างกายแข็งแรงลองทำตามไดโนเสาร์ดู รับประทานอาหารห้าหมู่จะแข็งแรงอย่างไดโนเสาร์เอ่ยเก่งมากเลยค่ะเด็กๆอย่าลืมรับประทานอาหารเหมือนพี่ไดโนเสาร์นะคะร่างกายจะได้แข็งแรงกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยะได้นำแบบฝึกทักษะการเรียงลำดับพยัญชนะให้ถูกต้องมาให้เด็กๆฝึกเรียนรู้กันนะคะฝึกสังเกตการเรียงลำดับพยัญชนะ ให้ถูกต้องนะคะเด็กๆใครท่องยังไม่ได้นะคะก็ฝึกท่องกันไปในตัวด้วยนะคะลูก เด็กๆมาลองสังเกตพยัญชนะในข้อแรกกันเลยนะคะว่าเรียงลำดับได้ถูกต้องหรือยังนะคะถ้ายังไม่ถูกนะคะเด็กๆก็เรียงลำดับให้คุณครูยะใหม่นะคะ ข้อแรกนะคะมีพยัญชนะที่ชื่อว่า เด็กๆบอกชื่อพยัญชนะดังๆเลยค่ะ ปอปลา ผอผึ้ง บอใบไม้ปอปลาผอผึ้งบอใบไม้เรียงลำดับได้ถูกต้องหรือเปล่าคะ ยังใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูยะเรียงใหม่ให้ถูกต้องนะคะพยัญชนะที่มาเป็นตัวแรกเลยอยู่ข้างหน้าชื่อว่าอะไรคะบอใบไม้ผอผึ้งหรือปอปลาคะลูกมาเป็นตัวแรกค่ะ บอใบไม้ก่อนใช่ไหมคะ เริ่มต้นที่บอใบไม้ เด็กๆลองท่องกันดูนะคะ บอใบไม้ทับถม ตัวต่อไปเป็นผอผึ้งหรือปอปลาคะ ปอปลาตากลม เก่งมากค่ะ ตามด้วย ผอผึ้งทำรังนะคะ เด็กๆท่องกันอีกรอบนึงนะคะ บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง เยี่ยมมากเลยค่ะ ใครเรียงลำดับได้ถูกต้องเหมือนของคุณครูยะ รับดวงดาวเป็นรางวัลหนึ่งดวงได้เลยนะคะ ข้อต่อมานะคะลูก บอกชื่อพยัญชนะกับรูปภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ชื่อว่า ทอมณโฑ นอเนน ตามด้วย ทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ นอเนน ทอผู้เฒ่า เรียงลำดับได้ถูกต้องหรือยังคะ ยังนะคะ เด็กๆ มาลองเรียงกันใหม่นะคะ พยัญชนะตัวแรกมาก่อนเลย เป็นตัวอะไรคะลูก นอเนนใช่หรือเปล่าคะ หรือทอผู้เฒ่า ทอมณโฑ ตัวแรกนะคะ เริ่มต้นที่ทอมณโฑค่ะ ทอมณโฑหน้าขาว ตัวต่อไปคือนอเนนใช่ไหมคะ หรือว่าทอผู้เฒ่าเอ่ย ทอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง และอะไรคะดังๆค่ะ นอเนนไม่มองนะคะ เด็กๆอ่านอีกรอบนึงนะคะ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน เก่งมากเลยค่ะ รับดวงดาวไปอีกหนึ่งดวงค่ะ ข้อต่อมาจะมี ชื่อว่าอะไรคะลูก ฟอฟัน ตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ พอพานและพอสำเภานะคะ เด็กๆมาลองดูสิคะ ฟอฟัน พอพาน พอสำเภา เรียงได้ถูกต้องหรือยังคะ ยังนะคะ แล้วตัวไหนขึ้นก่อนมาเป็นตัวแรกเลยค่ะ เรียงให้คุณครูย้ำใหม่ค่ะ ตัวไหนมาก่อนคะลูก พอสำเภา หรือพอพาน หรือจะเป็นฟอฟัน ตัวอะไรคะ พอพาน เด็กๆท่องกันด้วยนะคะ พอพานตามด้วย อะไรคะเด็กๆคะ ฟอฟันหรือพอสำเภามาก่อนคะ ติ๊กต๊อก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 พอพานวางตั้ง ถูกต้องค่ะ ฟอฟันสะอาดจังและ ตามด้วย พอสำเภากลางใบนั่นเองค่ะ ท่องกันอีกรอบนึงนะคะ พอพาน อะไรคะลูกดังๆค่ะ ฟอฟัน พอ พอสำเภา เก่งมากเลยค่ะ รับดวงดาวดวงที่สามเป็นรางวัลได้เลยค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้การฝึกทักษะการเรียงลำดับพยัญชนะในวันนี้ได้ครบทั้งสามข้อแล้วนะคะ เรามาลองดูกันซิว่าเด็กๆมีความรู้ความเข้าใจและสามารถท่องเรียงลำดับพยัญชนะได้ถูกต้องหรือเปล่า สามารถท่องได้จริงไหมนะคะ เด็กๆหยิบชีทใบงานของวัน ศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เด็กๆหยิบชีทใบงานขึ้นมาเลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมีชิ้นงานให้เด็กๆเพียงแค่หนึ่งชิ้นงานเท่านั้นนะคะ เป็นการฝึกท่อง พยัญชนะเรียงลำดับแล้วก็ทำเครื่องหมายขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ คำสั่งจงทำเครื่องหมายขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมที่เรียงลำดับพยัญชนะได้ถูกต้องนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมดสามข้อนะคะ ในแต่ละข้อจะมีอยู่สองช้อยตัวเลือกนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นสองช่องให้เด็กๆเลือกนะคะ เด็กๆก็มาลองสังเกตแล้วก็ฝึกท่องดูนะคะ ว่าข้อใดเรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ ข้อแรกนะคะ จะมีผอผึ้ง ปอปลา บอใบไม้ บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ผอผึ้ง ปอปลา บอใบไม้ เด็กๆลองดูสิคะ ในสี่เหลี่ยมช่องที่หนึ่ง เรียงลำดับได้ถูกต้องไหมคะ หรือจะเป็นช่องที่สอง ช่องที่หนึ่ง บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ถูกหรือยังคะ หรือจะเป็นช่องที่สอง ที่ผอผึ้ง ปอปลา แล้วก็บอใบไม้ เด็กๆลองท่องดูนะคะ สามารถขีดเครื่องหมายขีดถูกได้เพียงแค่หนึ่งช่องสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ถ้าใครบอกว่าในช่องแรกบอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง เรียงลำดับได้ถูกต้อง ก็ขีดลงไปแบบนี้นะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าในข้อที่สอง ช่องสี่เหลี่ยมที่สอง ผอผึ้งทำรัง ปอปลาตากลม บอใบไม้ทับถม เรียงได้ถูกต้องก็ขีดในช่องที่สอง แต่เด็กๆขีดทั้งสองช่องแบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ขีดได้เพียงแค่หนึ่งช่องเท่านั้นนะคะ คำตอบที่ถูกเพียงแค่หนึ่งช่องสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะคะ ข้อที่สองค่ะก็จะมี ทอมนโท นอเนนทอพุเท่า อ่ะช่องที่สองก็จะเป็นทอมนโททอพุเท่านอเนนเด็กๆลองท่องกันดูนะว่าช่องที่หนึ่งหรือช่องที่สองที่เรียงลำดับได้ถูกต้อง ทอมนโทถูกต้องหรือเปล่าขึ้นต้นด้วยตัวแรกแล้วตามด้วยนอเนนหรือทอพุเท่าแล้วตามด้วยทอพุเท่าหรือนอเนนเด็กๆลองท่องกันดูนะคะ ข้อที่สามก็จะมีพยัญชนะชื่อว่าพอพานฟอฟันพอสำเภา เราดูนะว่าในช่องสี่เหลี่ยมช่องแรกเรียงลำดับได้ถูกต้องไหมถ้าใครบอกว่าช่องนี้เรียงลำดับได้ถูกต้องก็ขีดเครื่องหมายขีดถูกลงไปนะคะ ถ้าใครบอกว่าในช่องที่สองข้างล่างนี้เริ่มต้นที่พอพานพอสำเภาฟอฟันเรียงได้ถูกต้องเด็กๆก็ ขีดเครื่องหมายขีดถูกในช่องข้างล่างนี้นะคะในหนึ่งข้อสามารถขีดได้เพียงแค่หนึ่งตัวเลือกเท่านั้นที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะเด็กๆต้องฝึกท่องนะคะลูกถ้าเด็กๆท่องไม่ได้เด็กๆก็จะทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองไม่ได้แล้วเวลาสอบเด็กๆก็จะทำไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูยะก็ฝากบทเรียนในวันนี้ให้เด็กๆได้ฝึกทบทวนฝึกอ่านฝึกท่องกันด้วยนะคะและอย่าลืมรับผิดชอบงานที่คุณครูมอบหมายให้ ในทุกๆวิชาให้เสร็จให้เรียบร้อยกันด้วยนะคะจุดๆที่บ้านเด็กๆก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซนนะคะลูกเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่แบ่งเบาภาระเท่าที่เราจะช่วยได้นะคะวันนี้คุณครูยะขอลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ